วัยขั้นที่สองก็คือวัยของการสร้างตัวตน แม่ ลูก1 ถึง 3 ปี สร้างตัว ตน ภาษาอังกฤษใช้คำว่า autonomy คำว่าตัวตนในที่นี้คือ ใช้คำนี้แล้วกันหนูทำได้ ในวัยของการสร้างตัวตนคือวัย1 ปีเป็นต้นไป วัย1 ปีเขามีหน้าที่ต้องดื้อต้องยิ่งให้เขาดื้อมากขึ้น
ให้เขามั่นใจ
เพราะอะไรฮะ เพราะอะไร
ให้เขาแสดงตัวตนออกมา
ให้เขาแสดงตัวตนออกมา วัย1 ปีจะเป็นวัยที่เขาได้กล้ามเนื้อต้นขามา แปลว่าวัย1 ปีได้กล้ามเนื้อต้นคอมาด้วยฉะนั้นวัยจาก1 2 3 ปีเป็นต้นไปจะเป็นวัยที่เขาไม่ไว้ก่อน ปฏิเสธไว้ก่อน ไม่กินไม่นอนไม่เล่นไม่ทำไม่ทุกอย่างเลย
ทานเด็ก
แต่พ่อแม่ก็จะต้องลูกก็จะบอกว่าไม่ไม่ไม่ ฉะนั้นวัยเนี่ยเป็นวัยที่เราจะให้เขาเป็นตัวของตัวเองทำยังไงให้เขารู้สึกว่าเขาทำได้เขาเก่ง เขา ลองผิดลองถูกเขา เริ่มเดินออกไปเขาเริ่มใช้ต้นแขนต้นขาเด็กกลุ่มนี้ก็จะเริ่มถีบ เริ่มชกกำแพง เริ่มวิ่งเริ่มเล่น
การรับประทานอาหารด้วยตัวเองหรือเปล่า
ยังครับรับประทานอาหารตัวเองอาจจะเริ่มที่3
อย่าง
ปี แต่เป็นวัยเนี้ยเป็นวัยที่ถ้าเขาจะรับประทานอาหารด้วยตัวเองไม่ใช่ช่วงการฝึกวินัยแต่เป็นการฝึกอะไรฮะ
การ
ฝึกจับ เราจะไม่ต้องคาดหวังว่าเขาต้องกินได้แล้วไม่ใช่นะครับแต่คาดหวังว่าเขา อยากจะเรียนรู้ว่ามันเป็นอะไรอะช้อนมันเป็นแบบไหนข้าวมันเป็นยังไงแต่เขามีสิทธิ์จะทำข้าวตกเขาจะมีสิทธิ์จะทำของตกแต่
เข้าปากบ้างไม่เข้าปากบ้าง
เข้าบ้างไม่เข้าบ้างไม่เป็นไรเพราะเป้าของเราก็คือหนูทำได้ ให้เขาทำได้ให้เยอะทำอะไรก็ได้ให้เยอะที่สุดฉะนั้นวัยนี้เป็นวัยที่เขาต้องดื้อ และเราจะต้องให้เขาดื้อก่อนให้จบก่อน3 ปีหมอจะบอกไว้เลยว่าหลังจาก4 5 6เขาจะดื้อลดลง
เราต้องห้ามไหมคะเหมือนรื้อของอะไรอย่างเงี้ยไว้เนี่ย
ไม่ใช่วัยห้าว
รื้อแล้วก็
เป็นวัยที่เราต้องสอนให้เขารื้อ
สอน
แสดงว่า
ช่วยให้เขารื้อเพราะเขาแม่ต้องนึกถึงสภาพที่เขากำลังสำรวจโลกอะ
อ๋อ
เราสร้างแม่แล้วใช่ไหมครับว่าลูก ออกไปเถอะ นี่แม่อยู่นี่แล้วเราสร้างสายสัมพันธ์ฉุบ แกก็ออกเริ่มออกสำรวจโลกแล้วเขาก็อยากรื้ออันนี้อะไรนี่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 อะไรแต่เวลาที่เขาทำเสร็จเขาก็จะโอเค แม่ยัง support เขาก็อยากสำรวจโลกต่อไปเรื่อยๆอยากเป็นตัวของตัวเองเรื่อยๆถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดเรา เบรกหมดทุกอย่างเลย เด็กก็จะรู้สึกเอ๊ะอันนี้ทำไม่อันนี้ก็ไม่ให้ทำอันนี้ก็ผิดอันนี้ก็ไม่ให้ทำ
เข้าในตู้เสื้อผ้าแล้วก็รื้อหมดเลย
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ได้เอ๊ะอันนี้ก็ไม่ได้เขาจะสับสนว่าแล้วผมได้แขนมาทำไมผมได้ขามาทำไมผมได้ความต้องการมาทำไมแล้วตัวผมจริงๆมันมีอะไรทำไมอันนี้ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้เด็กจะเป็นเด็กที่หนูทำไม่ได้
แสดงว่าเราต้องปรับที่เรามากับลูกที่บ้านแกชอบเล่นตู้เสื้อผ้า
ครับ
ทีนี้ผมก็ยกตู้เสื้อผ้าให้เลย เราก็รื้อไปซื้อตู้ใหญ่แล้วก็ทีนี้มันจะมีผ้าแขวนนิดเดียวแล้วก็แกก็จะไปซ่อนไปเล่น เป็นวิธีการแบบนี้
ครับ ทำยังไงก็ได้อย่าให้เขาคิดกับตัวเองว่าหนูทำไม่ได้
อืม
เพราะกระบวนการวิธีการเนี่ยของเล่นอันไหนที่ต้องใช้คำพูดอันไหนที่ต้องพูดอะไรบ้างที่มันจะช่วยกระตุ้นถ้าเป็นปัญหาเด็กตรงนี้ตรงนี้ทำยังไงมันจะต้องต่อยอด
คือมันเห็นผลเลยคือจะบอกมาว่าลูกคนที่สามพอเราปล่อยแบบเนี้ยมีความมั่นใจมากกว่าคนที่เป็นพี่ทั้งสองคน
ใช่
เรายกตู้ให้เลยอะไรที่แกอยากได้ก็เหมือนกับเรามีบทเรียนอ่ะ
ใช่ ครับ
คนที่สามมั่นใจยกกับข้าวมาเอง
ใช่
ส่งให้พี่ด้วยซ้ำอ่ะคือแกแบบเหมือนกับบริการทั้งบ้านเลย
ใช่ใช่ อันนี้คือเขาจะรู้สึกว่าหนูทำได้ เพราะฉะนั้นตู้เสื้อผ้าเอาเลยลูก น้ำร้อน บอกเขาได้นะ แต่เอาเลยลูกฉะนั้นหลังจาก1 ปีเป็นต้นไปเราจะปล่อยให้เขาลองผิดลองถูกโลกให้เยอะที่สุดเท่าที่เขาจะลองได้ และ support ให้เขาลองแต่การตอบสนองถ้าเขาอยากได้อะไร เราจะ ช้าลงขึ้นเรื่อยๆถ้าเขาอยากจะเล่นอะไรปล่อยเลยลูก ถ้าเขาอยากจะได้อะไรจากเราเราจะให้เขาช้าลง มีสองคำนี้ต้องเข้าใจ เพราะถ้าเกิดเขา อยากจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับที่เขาขอจากเราเนี่ยเราจะให้ช้าลง ช้าลงในที่นี้ก็คือเป็นการทำให้เขาเรียนรู้ delay gratification คือทำให้เขาเรียนรู้ว่า รู้จักการรอคอย เด็กจะต้องรู้จักการรอคอยแต่ต้องไม่นาน อย่าง เช่นถ้าเขางอแงจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับจากเดิมที่เราให้เลยในก่อนวัย12วัย1 ปีเราอาจจะช้าลงสักนิดนึง
ถ้าสมมติว่าเหมือนวัย0 ถึง 12 ปีเราอาจจะทำได้ไม่ดีแล้วจะมาชดเชยในช่วงนี้ไม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
เอาจริงๆผมก็จะพูดแบบไม่เกรงใจก็คือทำได้แต่ต้องใช้พลังงานสูงมาก
สองเท่าสามเท่า
2-3 เท่า ตอนที่ผมอยากกินคุณไม่ให้ตอนนี้ผมไม่อยากกินคุณต้องเชียร์พอสมควรต้องพูดโน้มน้าวต้องอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมถึงจะกิน
เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้มั่นใจแต่ว่าเราก็คิดว่าณตอนนั้นเราก็ทำดีแล้ว
ถ้าเราทำดีที่สุดแล้วเราก็ไม่เป็นไร
แต่ว่า เราไม่มั่นใจว่าเอ๊ะมันพอหรือยังเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถ้าจะมาชดเชยในช่วงนี้ก็คือ
ไม่มีคำว่าสายหรอกไม่มีคำว่าสาย ถ้าผ่านมาแล้วแปลว่าเราทำดีที่สุดแล้วนะตอนนั้น เอาใหม่ได้นะครับ วัยนี้ทำยังไงให้หนูทำได้ที่สุดเยอะที่สุดมากที่สุดให้จบก่อน3 ปี <coughs> ฉะนั้นสิ่งที่ผมจะแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็คือต้องมีพื้นที่ให้หนูทำได้ ห้ามให้น้อยสนับสนุนให้เยอะ ในทางกลับกันที่ผมเจอก็คือเราจะ ห้ามเยอะ ให้ทำน้อยสิ่งที่เราต้องการจริงๆคือให้ลูกอยู่นิ่งๆอย่าซน ถ้าดื้อมากก็เอาโทรศัพท์ไป จะได้นิ่งๆเด็กก่อน2 ปีห้ามใช้โทรศัพท์
ให้ขนม
เด็ดขาด เพราะว่าการใช้โทรศัพท์ก่อน2 ปีจะทำให้เซลล์สมองฝ่อเร็ว 50% อันนี้มีการทำ MRI เพื่อดูเด็กที่ใช้โทรศัพท์เลย เนาะฉะนั้น วัยที่เขาต้องสำรวจโลก แล้วก็ไม่ใช่สำรวจโลกอย่างเดียวนะเขาจะสำรวจร่างกายของเขาด้วย เขามีแขนเขามีขา เขามีอวัยวะเพศเด็กกลุ่มเด็กรุ่นเนี้ยมักจะเริ่มจับเล่นอวัยวะเพศของตัวเองเพราะเขาจะสำรวจว่าเฮ้ยนี่อะไรนี่อะไรมันเป็นยังไงผมจะเริ่มสำรวจหมดเลยโอเคเนาะอันนี้คือ concept ของวัยสร้างตัวตนพวกเราลองนึกตามหมอนะ แม่มีอยู่จริงสายสัมพันธ์แข็งแรงเด็กไว้ใจแม่ไว้ใจตัวเองไว้ใจโลกและเด็กเชื่อว่าหนูทำได้ หลังจากนั้นเขาเริ่มออกไปจากชีวิตเราด้วยความเชื่อว่า หนูมีพ่อแม่ที่รักหนูจริงและหนูก็จะทำได้ในชีวิตของหนู เราเริ่มเห็นภาพไหมว่าลูกเราเนี่ย ก็จะเริ่ม ไว้วางใจมากขึ้น โอเคไหมครับมันก็จะเข้ามาฐานที่3ฐานที่3ก็คือฐานของการสร้างวินัย